เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS
มาอีกหนึ่งคู่รักกันบ้างสำหรับคุณแดนวรเบศนะครับแล้วก็สาวแพตตี้คุณผู้ชมงานนี้เนี่ยต้องบอกว่าทำเอาแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยออกอาการฟินเลยเมื่อสาวแพตตี้เนี่ยลงรูปผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวคุณผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยก่อนเข้าข่าวนี้เนี่ยก็นั่ง
เออ
search หาอยู่
อีกแล้ว
อยากรู้มาก
search อีกแล้วดูด้วย
อยากรู้ว่าน้องแพตตี้เนี่ยลงรูปสวีทกับคุณแดนยังไงเนี่ยก็ไปเจอรูปนี้เห็นไหมในอินสตาแกรมส่วนตัวเขาเนี่ยคือแบบสวีทมากจริงๆเลยคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าพักหลังเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นเขาทั้งคู่เนี่ยแบบสวีทกันนะ
เป็นไงแม่ ดูด้วย อ่า ค่ะ
แต่พอลงแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนี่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 อุ้ยเป็น
สิบแปดชั่วโมงที่แล้วนะแม่เนาะ
ใช่สิบแปดชั่วโมงที่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม
โอ้โห
คือแฟนคลับแบบเหมือนเราเนี่ยถ้าเราเป็นแฟนคลับใครหรือเราเป็นติ่งใครสักคนหนึ่งเนี่ยเรามีความสงสัยว่าโอ้ทำไมเขาทั้งคู่เนี่ยไม่ลงรูปคู่กันเลยพักหลัง
ถูก
แต่พอวันนี้ปุ๊บเนี่ยพอมาเห็นรูปที่เขาลงคู่กันเนี่ยเรารู้สึกแบบอิ่มอกอิ่มใจนะ
ใช
เพราะก่อนห่น้านี้เนี่ยก็มีข่าวว่าแบบ
เลิกกันหรือเปล่าอืม
จะเลิกกันหรือเปล่าเห็นไม่ค่อยโพสต์รูปคู่กันงานนี้ก็ออกมาเคลียร์ชัดเลยให้รูปเป็นผู้ตัดสินเลยว่าตอนนี้เนี่ยความรักของเขาเนี่ยยังโอเคกันอยู่หวานกันอยู่
ค่ะ หวาน หวานมากหนูซีอยู่อยู่ในซอกไม่บอกใครเห็นไหมล่ะ
ใช่ขนาดเราสองคนเนี่ยยังไม่มีรูปคู่ให้ลงในอินสตาแกรมเลยคุณผู้ชม
ลูกคู่เราเหรอ
เนาะ
แม่เราเป็นคู่ทิปได้ไหม
คู่ทิปช่วงนี้ต้องเป็นคู่ทิปไปก่อน
เออแล้วก็อยาก คู่ทิปแบบเราจะให้ใครมาอยู่ข้างหลังเรามาปากแบบปากจูจุบุกับเราเป็นทิปไปก่อนนะคะอันนี้ก็เนื่องใน
เออ นะ
Happy Birthday พี่แดนเหมือนกัน
Happy Birthday พี่แดนคุณผู้ชมถ้าอยากติดตามความหวานของทั้งคู่นี้ก็ไป
เนาะ
follow Instagram ได้เลยคุณแดนแล้วก็คุณแพตตี้
ใช่ ถูกต้องนะคะ
นะ ครับ
เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS